นี่ PLC ที่แก้ใหม่ แก้ไขชั่วโมง วันที่ระยะเวลาการดำเนินการก็เอาตามนี้เลย ก็ระยะเวลาในการดำเนินการในตารางนี้ก็ดูดูตามนี้ได้เลย ก็อย่าลืมใส่ชั่วโมง ตารางในนี้เราใช้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วย ใช้เสาร์อาทิตย์ในการทำพวกแผนอะไรอย่างนี้ เราก็จะมีเวลา อย่าลืมใส่เวลา ใส่เวลาด้วย ก็คือแก้ตามเนี้ย แก้ตามตารางที่ส่งไปให้ มันก็จะมีชั่วโมง มีเวลานะแล้วก็นับแผน นับนับชั่วโมง ดูตามตัวอย่างนี้ได้เลย ก็คือที่เขาให้ไปแก้ก็คือจะเป็นจำนวนจำนวนที่นำแผนไปสอนก็คือได้ buddy จำนวนชั่วโมงได้เหมือนกัน โมเดลได้สิบแปด buddy ก็ได้สิบแปดชั่วโมงเหมือนกัน ที่เขาให้ไปใส่ที่เขาให้ไปแก้แล้วก็จะมีเวลา อันนี้อย่าลืมใส่เวลาให้ให้ครบทุกอัน แล้วก็นับจำนวนชั่วโมง นับตามตัวอย่างที่ที่ทำให้ไปเลย ซึ่งก็คือในในวงรอบเนี้ยเราทำเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเหมือนเป็นการทำแผนอยู่ที่บ้าน เราจะเป็นเวลาไหนก็ได้นะแล้วก็อย่างเริ่มวันที่เก้าเนี่ยเก้าก็จะเป็นวันเสาร์ ก็นับไปเลยอาทิตย์หนึ่งเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นับเก้า สิบเนี่ยก็คือเสาร์อาทิตย์ เราทำพวกแผนอะไรเนี่ยอยู่บ้านได้เลย เวลาเราก็ใส่เวลาได้ตามนี้ แล้วก็วันที่เป็นวันที่สอนเนี่ยก็จะเริ่ม สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะแล้วก็เราจะมาทำการวิพากษ์กันเนี่ยก็คือสะท้อนผลกันวันที่ สิบห้า ก็คือจะเป็นวันศุกร์วันที่เรามีชั่วโมง PLC กัน ก็ใส่เวลาตามนี้นะคะแล้วก็ ข้อที่ห้าที่เราสรุปผล แล้วก็นำผลไปใส่ในแผนเนี่ยเราก็จะทำกันตอนเย็นของวันศุกร์วันนั้นเลย มันจะได้จบภายในวันภายในอาทิตย์เดียวกันอ่าแล้วก็ วันที่ ชั่วโมงสุดท้ายนะรอบเนี่ยรอบสุดท้ายเนี่ยรอบที่สามเนี่ย ชั่วโมงมันก็จะได้ได้ตามได้ตามที่ วงรอบของเรา แล้วก็กิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมสุดท้าย เอาเป็นวันนี้ให้เหมือนกันทุกคนเลยก็ได้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ก็คือสรุปรายงานแล้วก็ผลสำเร็จส่งเล่มรายงานพร้อมกัน นะมันก็จะได้ชั่วโมงที่มันค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน ตรงนี้นะคะ โอเคนะ สงสัยถามนะคะ